วัตถุดิบให้ทุกอย่าง
เขาเป็นคนพาเลือกค่ะว่าเขาเคยใช้ยังไงก็คือใช้เหมือนที่นู่นเหรอคะ
อ๋อ คือประเทศอังกฤษทานซูชิยังไง ซูชิบ้านพอกก็คือแบบนั้นเลยเอ้า
แบบนั้นค่ะวัตถุดิบคือแบบนั้น
ครับผมก็ต้องน่าจะเป็นซูชิบ้านพอกฉบับภาษาอังกฤษเลยนะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้นะ อ๋อ
เขาเป็นคนพาเลือกคืออย่างอย่างอย่างแป้งเทมปุระเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาใช้แบบไหนใช่ไหมคะ
อ่า
อย่างพวกนี้ คือทุกอย่างอ่ะ
ขอโทษครับ
แล้วสูตรที่ตีข้าวซูชิอะน้ำสำหรับตีข้าวซูชิอะ
อ๋อ
รับรองเลยว่าไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าทานแล้วถูกปากคนไทย
ครับผม
มันรสชาติคือแบบแทบจะไม่ต้อง
อืมปรับ
ทานกับซอสกับอะไรเลยคือเราสามารถทานได้เลยเห็นไหม
ครับผม ครับผม
แค่ราดแต่ตัวนี้กับซอสเทอรี่นี่ก็ต้มเองนะ
เนาะ ทำเองหมดทุกอย่างเลยเหรออ๋อ
สูตรเชฟ สูตรเชฟซอสเทอรี่นี่
สวัสดีครับ อันนี้เป็นทางเข้าร้านซูชิบ้านพอกนะครับ ถ้าท่านวิ่งมาจากถนนลาดยางนะครับ เลี้ยวขวาเข้ามาในซอยนะครับ ขวามือนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านซูชิบ้านพอกนะครับ อยู่ท่ามกลางหมู่บ้านเล็กๆเลยนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีใครผ่านอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีเส้นโทรคมนาคมสัญจรมากเท่าไหร่นะครับ เป็นหมู่บ้านที่หลบเข้ามาในตัวอำเภอของอำเภอปรางกู่นะครับ ซ้ายมือผมก็จะเป็นร้านซูชิบ้านพอกนะครับ ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าเชฟที่นี่นะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับความสะอาดความสดของอาหารมากๆนะครับ อันนี้คือร้านซูชิบ้านพอกนะครับ เมื่อก่อนนะครับร้านจะอยู่ขวามือด้านนี้นะครับ ทีนี้ด้วยการตอบรับของลูกค้าดีนะครับ เชฟก็เลยขยายร้านมาอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับว่าทำไมร้านที่นี่นะครับถึงได้รับความนิยม และเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถ้าใครมาจังหวัดศรีสะเกษแล้วไม่ได้ทานซูชิบ้านพอกท่านจะเสียใจนะครับ นี่คือร้านปรับปรุงใหม่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เอามาพาไปดูพาไปดูข้างใน
ครับผม ร้านสะอาดมากครับเชฟ อันนี้คือห้องน้ำ อุ้ย ผมคิดว่ารีสอร์ทนะนี่
อันนี้ห้องน้ำหญิง
ครับผม
ใหญ่หน่อยกว้างมาก
สะอาดมากๆ ชอบห้องน้ำแห้งๆนะ
ค่ะห้องน้ำต้องแห้งค่ะเพราะว่าเจ้าของอะชอบเข้าห้องน้ำไม่ไม่ไม่ชอบเฉอะแฉะ
อ๋อ
นี่ลูกค้าเข้าก็แม่บ้านก็ตามเช็ดเลยค่ะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะอันนี้ห้องน้ำชาย
โอ้ผู้ชมครับสะอาดมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีที่ดับกลิ่นเป็นธรรมชาติเลยเนาะอืม
อ่า
สะอาดมากๆครับ
ที่ดักเลนนี่เชฟ head chef เอามาจากอังกฤษเลยค่ะ
นี่เหรอครับอ๋อ
ค่ะ
มัน มันคืออะไรครับนี่
ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์ลองจับดูสิ
ตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ เนี่ย
อ๋อ เอามาจากประเทศอังกฤษเลย
ใช่ใช่แกเอามาแต่นี่กลิ่นเริ่มหายแล้วเดี๋ยวต้องใส่ใหม่
โอ้ ครับผม
ล้างโซดาล้างน้ำแล้วก็ล้างโซดาแล้ว
ทำไมต้องล้างโซดาครับ
ก็เพื่อที่จะไม่ให้มันคาวเพื่อจะทำความสะอาดอะค่ะ
อืม
ทำความสะอาด ล้างโซดาเสร็จต้องมาล้างน้ำเปล่าซับซับจนแห้ง
ครับผม ซับให้แห้ง
ซับซับเอากระดาษเล็บ
เพราะอะไรครับ
เวลาหมักมันจะได้รสชาติที่อร่อย ต้องหมักน้ำปลาอย่างดีแล้วก็มะนาวนิดนึงแช่ฟรีซไว้ยี่สิบห้านาทีค่อยเอามาแต่งรสชาติมันจะแบบอร่อยกรอบ
อ๋อ คือเราไม่ได้เสิร์ฟทันทีเลยนะ ต้องแช่ฟรีซด้วย
ไม่ได้เสิร์ฟทันทีต้องฟรีซไว้ยี่สิบห้านาที
โอ้โห
มันกินกุ้งอย่างไรให้ปลอดภัย เนี่ยปลอดภัย
เพราะ
เพราะขั้นตอนในการผลิตการทำไงคะ
อืม
ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้
ครับผมแสดงว่าสะอาดมากๆอ่ะเชิญนะครับ
นั่นแหละ พี่พี่จะดึงเอ็นดึงอะไรมันออกหมดเลยนะ
นี่เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะครับ สะอาดทุกขั้นตอนนะครับนี่อืมอันนี้เป็นซูชิที่เราเบิร์นนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นเซตประหยัดค่ะอาจารย์
เซ็ตประหยัดนะ
ค่ะถ้าขายตามคำมันก็จะแพงกว่านี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เราเราเฉพาะเฉพาะนี่เจ็ดคำนี่ก็อย่างร้านทั่วไปเขาเขาได้ประมาณหกคำแต่เราตัดให้เจ็ด
ครับ
เซตหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
คือถูกกว่าในเมืองเยอะค่ะถ้าถ้าพูดถึงอ่ะ
ครับ คือเอาอย่างงี้เอาอย่างงี้ดีกว่าเนาะผมไปทานในเมืองมาเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
ผมรู้สึกเสียดายเงินผมก็เลยหอบลูกหอบหลานมากินที่นี่วันนี้ <laughs> คือผมไปทานในเมืองมานะครับรู้สึกเสียดายเงินที่เราเสียไปนะครับผมมันไม่ได้คุณภาพหรือว่าไม่ได้ความรู้สึกว่าอาหารมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีเรื่องราวเนาะ
ค่ะ
มีที่มาของแต่ละ
แต่ละแต่ละเมนู
ใช่ครับแล้วก็ผักเผือกนี่ก็มาจากสถานที่ต่างๆมากมายเลย
ค่ะ ค่ะ
คือมี story แหละ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมใส่ใจทุกรายละเอียดอะ
ค่ะ
โอ้อันนี้จะขาดทุนหรือเปล่าครับนี่เยอะขนาดนี้เนี่ย
<laughs> ก็ให้ประมาณนี้ค่ะ
<laughs> โอ
อุ้ยคำละคำละสามสิบนะคะอาจารย์ถ้าไปให้น้อยก็ก็ไม่ไม่แบบสงสารผู้บริโภคอ่ะ
้ อ๋อ ครับผม อ๋อ
คือเราให้ให้มันแบบทานแล้วอิ่มอ่ะทานแล้วแบบเออเออให้มันคุ้มราคากับคำละสามสิบอ่ะ
ครับผมคือว่าต่อให้มีคู่แข่งเยอะแค่ไหนของเรายังอยู่ได้ด้วยคุณภาพเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผม ไม่ได้กลัวลูกค้าจะหนีไปไหนเลยนะเพราะอะไรถึงไม่ได้กลัวครับ
ไม่ ไม่ค่ะ เอาเพราะว่าเราต้องรักษามาตรฐานการบริการ
อืม
คุณภาพอาหาร
ครับผม
วัตถุดิบ
ครับผม
ความสะอาด
ครับผม
แค่นี้แหละร้านอาหารอยู่ได้
อืม หนึ่งละสะอาดต้องสะอาดจริงๆเพราะผมมา
ค่ะต้องสะอาดจริงๆสะอาดไหมคะ
เข้ามาในร้านนี่สะอาดมากๆครับผมเป็นระเบียบด้วยโอ้โหอันนี้คือซอสอะไรครับนี่
อันนี้เขาเรียก spicy sauce สลัด
อืม
อันนี้สูตรของของเชฟของแฟนที่อยู่อังกฤษเลยค่ะ
จะบอกนะว่าเชฟที่อยู่อังกฤษนี่เป็นคนคิดวัตถุดิบให้ทุกอย่าง
เขาเป็นคนพาเลือกค่ะว่าเขาเคยใช้ยังไงก็คือใช้เหมือนที่นู่นเหรอคะ
อ๋อ คือประเทศอังกฤษทานซูชิยังไงซูชิบ้านพ่อก็คือแบบนั้นเลยเอ้า
แบบนั้น ค่ะวัตถุดิบคือแบบนั้น
ครับผมก็ต้องน่าจะเป็นซูชิบ้านพ่อฉบับภาษาอังกฤษเลยนะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้นะอ๋อ
เขาเป็นคนพาเลือกคืออย่างอย่างอย่างแป้งเทมปุระเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาใช้แบบไหนใช่ไหมคะ
อ่า
อย่างพวกนี้คือทุกอย่างอ่ะ
ขอโทษครับ
แล้วสูตรที่ตีข้าวซูชิอะน้ำสำหรับตีข้าวซูชิอะ
อ๋อ
รับรองเลยว่าไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าทานแล้วถูกปากคนไทยมันรสชาติคือแบบแทบจะไม่ต้อง
ครับผม อืมปรับ
ทานกับซอสกับอะไรเลยคือเราสามารถทานได้เลยเห็นไหม
ครับผม ครับผม
แค่ราดแต่ตัวนี้กับซอสเทอรี่นี่ก็ต้มเองนะสูตรเชฟ
เนาะ ทำเองหมดทุกอย่างเลยเหรออ๋อ
สูตรเชฟซอสเทอรี่นี่ ซอสเทริยากินี่ต้มเคี่ยวสามวันนะคะอาจารย์กว่าจะได้
แสดงว่าทานที่ไหนก็ช่างไม่เหมือนที่นี่
ค่ะ
ถึงจะเป็นซอสเดียวกันก็ช่าง
ค่ะ
รสชาติไม่เหมือนที่นี่
ไม่เหมือนที่นี่
ถ้าอยากลองอะไรที่มันแปลกหรือว่าแปลกใหม่เนาะ
แปลกใหม่ค่ะ ค่ะ
ร่วมสมัยด้วยเนาะ
คือมันไม่เค็มโดแล้วมันก็ไม่หวานไม่หวานแต่มันกลมกล่อมค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราใช้ไก่นะคะ
อืม
ไก่ย่าง
ฮะใช้ไก่ย่าง
ไก่ย่าง ไก่ย่างเตาถ่านเนี่ยค่ะ
ครับผม
แล้วก็เอ่อต้นหอม
โอ้
ขิงแก่แครอทแล้วก็หอมใหญ่
ครับ ครับผม อืม
ย่างแล้วก็เราก็ต้องมาเคี่ยวเคี่ยวกับโชยุ
ครับผม
มิรินอย่างดีของญี่ปุ่นนะ
ครับผม
แล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเองเคี่ยวเคี่ยวเสร็จพอมันรสชาติว่าอร่อยแล้ว
โอ้โห
กรองกรองสองรอบ
ทำไมถึงกรองสองรอบครับ
ก็กรองเอาแต่แต่น้ำมันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปเคี่ยวต่อไปเสิร์ฟซาซิมิก็จ้า
ครับ อันนี้คือแซลมอน roll burn
ค่ะแซลมอนโร burn ไฟค่ะ
อืม ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
ครับผม มีอะไรอยู่ข้างในบ้างครับนี่ ในไส้
เอ๊ะ ค่ะไข่หวานค่ะ
ไข่หวาน
แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ
แตงกวาญี่ปุ่นเนาะ
แครอทค่ะ
ครับผม
แล้วก็ปูอัดค่ะ
ปูอัด
ปูอัดค่ะ
ครับผม คืออาหารทุกจานนะครับเนาะหน้าตาจะสวยสดงดงามมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะไข่หวานเราก็ทำเองค่ะไม่ได้ซื้อ
สวย อืม สวยเหมือนคนเสิร์ฟเลยนะครับนี่
ค่ะ
โอ้ย สวยเหมือนคนทำนะครับ
ค่ะ
สวยเหมือนคนท
ขอบคุณค่ะอา
อ่า
ำคนทำเหมือน
จารย์
เออ
ญี่ปุ่นนะ
อันนี้คือเมนูที่เขาสั่งกลับบ้าน
ใช่ค่ะแคลิฟอร์เนียค่ะ
คือเชฟของเรานี่ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะครับเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้หยุดเลยค่ะ
ทั้งวันเลยนะ
ค่ะ เออของดองสองชุดค่ะ
โอ้ ขายดีมากๆเลยนะครับทั้งวันเลย
ค่ะ ค่ะทั้งวันเลยค่ะ
ร้านหยุดวันไหนบ้างครับที่นี่
ร้านหยุดอังคารพุธค่ะ
อังคารพุธ
ค่ะ
พอได้หายใจหายคอเนาะ
ไอแต่แต่วันพุธจะต้องเข้ามาทำปลาค่ะค่ะต้องเข้ามาแลกปลา
อ๋อ ครับผมมาแล่ปลา
ค่ะ
ผมชอบเนาะ ใส่ใบบงใบไม้เนี่ยมันดู ดู ดูสดใสน่ารักอ่ะ
ค่ะ
อันนี้คือมาจากศรีสะเกษเลยเหรอครับ
ค่ะ
ทำไมถึงได้มาซื้อไกลอย่างไรครับพี่
อร่อยอะค่ะ
อร่อย อันนี้คือห่อไปฝากคนที่บ้านหรือว่าไงครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ไปฝากแม่ค่ะ
ฝากแม่ครับ ครับผม
แม่ชอบมันต้องต้องมามาซื้อ
อืม ครับ ขอบคุณครับ
มาตั้งแต่ร้านเก่าเหมือนเหมือนอาจารย์
อันนี้คือลูกค้าสั่งกลับบ้าน อันนี้ไม่ได้แจกอะไรนะครับนี่คือซื้อนะครับนี่ โอ้โห ตอนนี้ก็ส่งแขกกลับบ้านแล้วนะครับเนี่ย อื้อหือโอเชฟมาส่งด้วยตัวเองเลย
ค่ะ
ใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับนะ ส่งขึ้นรถเลยนะครับเชฟเรา ผมว่าเชฟน่าจะมีความสุขมากนะ
มีความสุขค่ะ ความสุขจนหายป่วยป่วยซึมเศร้าจนหายป่วยอะค่ะ
อ๋อ จากคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะ
หาย หายทุกโรคเลยค่ะ จากที่นอนป่วยอะมามาทำอาหารนี่หายทุกโรคแบบมหัศจรรย์มาก
อืม โอ้โห เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ
แต่ก่อนกินแต่ยาเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาป่วยเลยอะ
ไม่มีเวลากินยา
<laughs> ไม่มีเวลาป่วย
ครับผม
มีแต่แบบวันหนึ่งเอ้าจะทำเมนูอะไรแบบรังสรรค์เมนูให้ลูกค้าค่ะว่าจะมีอะไรพิเศษวันนี้
อืม ครับผม แสดงว่าเราไม่ได้หยุดนิ่งเนาะเรื่องเมนูเนาะ
ใช่ค่ะ เราต้องพัฒนาเราต้อง
อัปเกรดไปเรื่อยเนาะ
ใช่ค่ะต้องมีอะไรใหม่
ครับผม
ๆ ให้ลูกค้าได้ได้ลอง
อืม เป็นจุดขายเนาะ
แล้วมันต้องอร่อยด้วยนะคะ
ครับผม
<chuckles>
อันนี้คือเต็มรถแล้วนะครับนี่ มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ <chuckles> อ๋อ
เดินทางปลอดภัยนะคะน้าเปียงสวัสดีค่ะค่ะ
ครับผม เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
นี่คือความสุขที่ได้บริการเนาะ
ค่ะ
ครับผม หายากนะผู้ชมครับ ร้านอาหารที่อยู่ไม่ได้อยู่ในตัวจังหวัดด้วยนะ อยู่ไกลจากตัวจังหวัดด้วย
ไกลเจ็ดสิบกิโลเขาขับรถมาเพื่อ
เพื่อที่นี่เลย
เพื่อมาซื้ออาหารกับกับศรีสะเกษ
สอบถามเจ๊นิดหนึ่งเมื่อกี้ที่เจ๊บอกว่า ที่เชฟบอกว่าทำอาหารแล้วมันช่วยให้เราเป็นคนที่แข็งแรงหรือเป็นคนที่ไม่ซึมเศร้านี่ มันดีมากเลยนะครับเจ๊
มันมันดีจริงๆอ่ะ พี่น้องเนี่ย พี่น้องทุกคนดีใจมาก แบบว่าเอ้าน้องสาวฉันเคยนอนป่วยกินแต่ยากินแต่ยา คือพี่สาวมากลางวันเนี่ยก็เห็นน้องนอนใช่ไหม
ครับ
กินยาเขากินยาซึมเศร้า แต่ก่อนกินกลางวันด้วยนะ ยาต้องกินกลางวันด้วย
อ๋อ
แล้วมันทำให้เราง่วง
ครับผม
ง่วงแล้วเราจะไม่มีแรงทำอะไรเลยอยากแต่จะนอน
อื
ต้องได้นอนอิ่มตื่นมาถึงจะ
ม
จะอารมณ์แบบอยากทำนู่นทำนี่
แสดงว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้านี่ ถ้าคุณอยากจะหายคุณหาอะไรทำ
หาอะไรทำที่แบบที่เราชอบด้วยนะ
ครับผม
แล้วแบบมันเพลินนี่เอ่อโรงพยาบาลบางกูเขาบอกว่าไปเป็นวิทยากรคุยให้พวกป่วยซึมเศร้าฟังหน่อยได้ไหมว่าทำไมเราถึงหายเราใช้ชีวิตยังไงเราถึงมีความสุข
อ๋อ ครับผม
นั่นแหละ มันมันพอเราป่วยทางใจอย่างอื่นมันก็มาหมดป่วยนู่นนี่นั่นทุกอย่าง
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลยนะครับ
เอ้าอาจารย์คิดดูกระดูกทับเส้น เดินไม่ได้กรดไหลย้อน แล้วก็อะไรนะคือสารพัดโรคคือคือคือโรคเยอะมากอะ
ครับ
ในตัวเนี่ย แต่ว่าพอเรามาทำอาหาร คือพี่น้องแถวนี้เขาไม่คิด อาจารย์ที่อยู่ปังกูที่อะไร คือทำไมเธอเก่งทำไมเธอทำได้ทำไมแบบไม่คิดว่า
อื ม
ยายเปียงเนี่ย คนที่อ่อนแอแบบขี้โรคอ่ะ
ครับผม
อืม พอมาทำอาหารนี่เราแบบทำให้เราหายป่วยได้อ่ะ
อืม โอเคครับ อันนี้เชฟบอกว่าให้เอาวาซาบินะครับ ใส่บนแซลมอน แล้วก็ใส่ขิงดอง แล้วก็โชยุนิดหนึ่งนะครับ พอไหมครับเชฟ
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเค็มไป
อ๋อ โชยุนี่มันจะมีรสชาติ
เค็ม
อ๋อ ครับผม เหมือนเดิมนะขออนุญาตใช้มือนะครับ นะอันนี้คือสภาพในครัวนะผู้ชมครับ อื้อหือ มีพนักงานกี่คนครับที่นี่
นี่แหละค่ะห้าหกคน
ห้าหกคน
รวมทั้ง
เชฟด้วย
หกคน รวมคนขับรถด้วยก็เจ็ด
อื้อหือมีคนขับรถด้วย
นี่ไงลูกชาย
<laughs> อ๋อ นี่คือลูกชายเหรอสวัสดีครับอืม
ซื้อของ ลูกชายค่ะลูกชายลูกชาย
รู้สึกไงบ้างครับที่แม่ทำกับข้าวได้ดีขนาดนี้ครับ
ภูมิใจครับ
<laughs> ส่วนตัวเราชอบเมนูไหนของคุณแม่ที่ทำครับ
ผมชอบเอ่อ กุ้งน้ำปลาร้าครับกับแคลิฟอร์เนียโรลแล้วก็เทมปุระโรลครับ
อืมทำไมถึงชอบกุ้งน้ำปลาร้า
กุ้งเทมปุระอ่ะเมื่อกี้บอกอร่อยที่สุดเลย
ผมชอบน้ำปลาร้าแล้วก็ผมกินแซลมอนไม่เป็น <laughs> ผมก็เลยกินกุ้งครับ
อ๋อ ครับผมก็เลยชอบเมนูกุ้งน้ำปลาร้าเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม